ดัง ไม่ตื่นไหน ช่วยมือและได้สักที เด็กพันนี้กูตีตายตีตาย เด็กพันนี้กูตีตายตีตายแม่มันไปซ่อนแม่มก็ไม่แรงแม่ไม่ซ่อนแม่มันไม่แรงกูต้องแฉงไอ้จิบไม้จิบไม้ ร่อยเว้ย กูต้องแฉงไอ้จิบไม้จิบไม้โคตรแม่มันอุบาทอีตาย โคตรแม่มันอุบาทอีตายแม่มันอับปรีมันนี่กันนี่กันโอ้ ลอยลอยลอย นี่มันนี่กันนี่กัน ตึงในแม่มึงทำไรอะอยู่ในครัว ก็กำลังแกงอยู่พอไปใต้หน้าก็ได้ยินแม่ปั้วมาด่าผ่านนั้นก็โกรธตัวฉันนี่กูวิ่งโครมมาจากในครัวนู้นอันนี้ก็หวามาเลยเป็นอะไรเป็นรอยแห้งอ่ะ ก็ตันยงมาจากในครัวเลยอันนี้ก็ว่า ยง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 ไรละน้องเจ้าชูดอกรวย ยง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 ไรละน้องเจ้าชูดอกรวย ได้ยินแม่ผัวแรงเรื่องกลวย ได้ยินแม่ผัวแรงเรื่องกลวยแม่ผัวอัปรีอีคัน แม่ผัวอัปรีอีคัน ควังกำ มายืนทากูอยู่กลางแดดมายืนทากูอยู่กลางแดดได้ยินเสียงแวดแวดยืนแตดสั่น ยืนแตดสั่น น้อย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  น้อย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 กูถือว่ากูกูถือว่ากูนี่สู้เหมือนกัน บัง กูถือว่าสู้กับกูเหมือนกันขันตาปนั้นมึงวิ่งลงมาขันตาสู้จริงมึงวิ่งลงมา น้อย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  น้อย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 โครมใส่ยากูเลย ได้ยินเสียงลูกปลายมาไว้แต่ตั้งมังอีขันมังโกรธอู้ทีตัวสั้นดิกดิกถึงทำเรือช้าไม่กันนับเลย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 เราใหญ่ตกเลยอายมึงหนังจ้า อย่าดุกดิกแต่กูเราเองนี่ ถึงกับทำเรือก็ช่วยมากันนับไปเถื่อน ช่วยมากันนับเลยก็ว่าบดดูราแทงเก้ขึ้นเรือปั๊ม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 ตึงตึงตึงปั๊ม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 ตึงตึงโอ้ว่าวันนี้กูต้องแทงไอ้ชาละวันน้องกูต้องแทงไอ้ชาละวัน ที่มันมาร้องท้าทายที่มันมาร้องท้าทาย โอ้ว่าโลกนะโลกภัยโอ้มันจังไรจะนักหน้าเลยหนุ่ย โลกโลกภัย จับไม้ อ๋อจับไม้ไปนี่ขันนาบสี่สุกมาให้ลุกมึงลงมาขันที่ตามึงจริงมึงอย่าด่าขันตามึงจริงมึงอย่าด่าไอ้ลงมาตบแกหน้าได้จะเวอ อ๋อตามึงจริงมึงอย่าด่าไอ้ลงมาตบแกหน้าได้จะเวอปั๊ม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 ตึงตึงตึงเลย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 ตึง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  โดดขึ้นบนได้ถึง สลับตึงอันนี้ พ่อยามึงทาแม่มึงปนันตึงแม่มึงว่าเพื่อใครนี่พ่อกูเลยโอ้ พ่อมึงอยู่ไหนใต้หน้าอยู่ข้างเรือน แกใต้หน้าไปพลางได้ยินเสียงแกบานมัวมัดเร็ว เสียงแม่เองกับเมียเองรบกันเรื่องกล้วยที่กูหลัก แกโมโหแกโกรธแกต้องการในประจัดที่เรื่องกล้วยใต้หน้าอยู่บอกวัวต้องตัวมึงหยุดปักเถียงเดี๋ยววัวนากินโนเลี้ยงก่อนอ๋อ วัวอะไรกินโนเลี้ยงแล้วกูออกมั่งในหยัดแม่มเอา อันนี้จะตั้งอายุปักเถียงกินโนเลี้ยงตั้งแกก็มาที่คือเด็กได้มาที่แม่เองกับเมียเองรบกันไงแกเป็นอะไรเป็นลิเก <laughs> ก็มาถึงหนังลงมุดขี้คลอก หนังบรรลุขี้คลอกจะได้ตึงเอาป้าผูกว่ามาตึงวินหัวกันเลยเขาเอากิ่งไม้เทียบไว้แจ๊ดหนึ่งทำเป็นว่าเป็นพระเอกลิเกแล้วก็ว่าเป็นบทลิเกไปเลยเพื่อเราแค่นี้โป้กูได้ยินเลยโอ้โป้มึงอยู่ไหนนอนอยู่ที่หูนอนอยู่ที่ว่านอกชาน แกนอนนั่นนั่งชื่อปลาไปมานี่อยู่อ่านนั่นแกไม่รู้เรื่องเลย มันมั่วนั่นต้องใช้สมองอ่านหนังสือนี่เมียเองเจ้าเล่นโนราห์ลูกปลายหวาล้อเองลูกเบ้าเองเล่นดีเกแกอ่านหนังสือไม่ตกเลยแกโกรธช่วยได้หนังสือพระไปมานี่ขวัดปังกระตุ้มเสียงดังเวียวใส่ นั่งละเวงอยู่ในหนังสือพระไปไหนมันตอบตุ้มควักโลอ๋อนี่ควักเลยควักเลยนี่อะไรตึงไปหม้อไม่ตองไหม อันนี้ตึงอันนี้แกเป็นอะไรเป็นลำตัด มันต้องมา ซ่อนสักทีไอ้ครอบครัวหรือนี่รบกันเลยเอ็ดแม่มกลัวกี่ตอนกี่ตอนกูขอในแม่จ๋านี่โปโกรธ แม่มล้านกูคนเดียวมาแดกกับกลวย มาถึงกับหวามาแต่ไกลนู้หวาเลยหวาลำตัดโกรธนี่กอง <coughs> เอยกล้วยวีเดียวมาเที่ยงเจียวกันทั้งบ้านกล้วยวีเดียวมาเที่ยงเจียวกันทั้งบ้านกินแล้วก็กินไปเอ้ยกินแล้วก็กินไป มาพูดทำไมกันในรำคาญเป้พาแล้วมากล้วยวีเดียวเที่ยงเจียวกันทั้งบ้านเอ้าเอ้ามากล้วยวีเดียวเที่ยงเจียวกันทั้งบ้านเอ้ากินแล้วก็กินไปเอ้ยกินแล้วก็กินไปมาพูดทำไมแล้วกันเลยรำคาญไอ้ไรเด้ ปั้นเพื่อกันหมดแล้ววะ อย่าแฉงพอลงอย่าแฉงเบลอตั้งเป้กันแล้วไม่ไหวไล่ตั้งกันเจ้า ไม่ได้รับไม่ได้นอน หนังนะหนังจ้ะมนพอล่วงมน แน่กูจะกูตบถือก็ตัด ช่องมาจ้า <laughs> ในปันซื้อมาใจมาตูราไรไอ้ได้มาดังกันอยู่เจ้า มาตูราไรมาใจมาเล่นไอ้ได้กันนี่ คือว่าเรามาเล่นเรื่องกลวยกันอ๋อ ไอ้จ้องเรื่องกลวยหยุดตาอ๋อ พ่อแล้วเรามาเล่นเรื่องตูราเราตาแต่ถึงอันนี้ยามึงได้ไปค่ายเอาแล้ว กูรู้ไม่รอดจะโม่ตายห้องเลย ถึงอันนี้ที่ว่านั่งเราเวงอีกพวกนั้นไปร้านหม้อมาไม่ต้องไปแล้วอย่างแม่ม้อยคาดมาแล้ว บาทนี่เราเอ้ยเดี๋ยวได้ดูเรื่องนี้ก่อนนะ เราใกล้ไม่ได้ใกล้นุกลวยไอ้ร้อยมันอันนี้ เฮ้ยไอ้ทองออกมานี่ออกมานี่ไอ้อ้วนเลยไม่ดูเรื่องออกมานี่ พอร่องอยากรู้นะพอร่องนะ ปั้นซื้อเรื่องไรแค่สู้มาดังกันเจ้าอะลูก อ๋อนี่เหมือนมี่ลูกบ่มุ่นเจอนี่มันแหละแม่เอ้ยลูกเอ้ยอย่าเล่นหัวอ๋อ ไม่รู้จักวันเดี๋ยวนี้คือว่า <laughs> หรือขนาดนี้นี่กูเลย มึงมาใส่ลูกแกมาดังกันอยู่เช้า คือปันนี้บ้านผมก็เป็นรูอาจารย์อยู่ไกลห้างอยู่ชนบทนู่นแหละเป็นป่าดงดิบเดินกันมานั้นบ้านมึงครับเลยไม่เคยรถไม่มีแต่เรือเรือไรเรือบิน แต่มันไม่แหวอ๋อใช่ได้ มาลำบากอยู่นี่ มาธุระกับอาจารย์ นั่นแหละแต่พอถึงมาถึงอาจารย์จำวัดปักป้อนก็เลยไม่กล้าปลุกไม่กล้าปลุกกำไดปนนี้ตา แม่มกุดมันนี่ไล่กินเลยปนันตา กุดมันนี่โอ้นู้ แล้วสู้มาธุระไรนี่บอกตรงๆตะลุกเดี๋ยวหนูชาวบ้านก็มาคอยไล่คนคอยมาเลยโชคชะตาราศีกูไก่หาตังเหมือนกันเลยเอา นี่ว่าพระไม่โกรธไม่โลภไม่หลงไอ้นั่นแน่นอนก็ไม่โกรธก็ไม่โลภไม่หลงเป็นพระนี่ฮะทรัพย์เป็นทองสิ่งของนอกกายก็ไม่ต้องการแล้วเป็นพระเป็นสงฆ์นั้นก็สาลาแล้ว เหลือกันว่าเด้อ อาตมาไม่โกรธไม่โลภไม่หลงแล้วเงินทองเป็นของนอกกายอาตมาไม่ต้องการแต่ถ้าพลาวหล่นในวัดใครมาเอาแล้วกูยิงหูกับนู่ยาง ไอ้ทองก็ไม่ได้ยุด ไอ้นายซุยมาทำไรกันในโลกคือปันนี้อาจารย์ผมสองคนไอ้ทองอันตั้งใจแล้วว่าจะมาบวชอ๋อ นี่เธอสองคนจะมาบวชครับแม่เอ้ยแม่โลกมีจิตใจศรัทธาในพุทธศาสนาดีมากลูกฮะแล้วเธอเคยบวชมาแล้วมั้งไหมตอนนุ่มๆไม่ที่ครับนายทองอ่ะไม่ครับไม่เคยบวชที่ครับ ดีเลยลูก เกิดมันเป็นลูกผู้ชายสมควรจะเข้าไปถึงศาสนาของพระพุทธองค์สักครั้ง บวชเข้าไปเพื่อศึกษาธรรมะนะบวชแล้วอย่าไปขี้คลานลูกค้นคว้าความรู้ อย่าลืมว่าชาวบ้านเขามีบุญคุณต่อพวกเราเขาลุกขึ้นในตี 3 ตี 4หุงข้าวปลาอาหาร ของดีๆเขาใส่บาตรลูก ทีนี้พวกพระว่าเช้าๆยื่นมาไปบิณฑบาตกลับมาถึงครบชั้น ทีนี้ชาวบ้านก็มีบุญคุณต่อพวกเราในพวกเราเอาอะไรหยิบยื่นให้ชาวบ้านก็มั่งอะลูก สิ่งที่พวกเราหยิบยื่นให้ชาวบ้านก็คือความดีความดีคืออะไรความดีคือธรรมะธรรมะเป็นคำสั่งสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาจากไหนลูกได้มาจากการศึกษาการเล่าเรียนเพราะนั้นบวชแล้วต้องเรียนลูกสึกออกมาจะได้เป็นพลเมืองดีของชาติเป็นคนดีของสังคม เข้าใจไหม ทีนี้พวกเธอมาบวชสองคนนี้หลวงพ่อจะถามว่า มีความรู้อ่านหนังสือออกมาลูก นายทองรู้หนังสือไหม รู้แต่อ่านไม่ออกอ๋อ พนันแล้วนายมีเคยขึ้นโรงเรียนไหมเคยขึ้นครับอ่านออกไหมไม่เอา มันขึ้นไปซอยไปลูกนกเอียงดีโอ้ ชาติเวทนาฉันเลย ปันนี้ตลกกันถ้า นั่งไม่ได้เรียนหนังสืออย่าบวชดีว่าลูกนะ บวชเข้าไปแล้วเท้าแต่ชั้นข้องดีๆแล้วเป็นรัดดวงแล้วนอนรักษารัดดวงอยู่มันไม่สมควร มันเข้าทำนองว่าบวชหลีบวชลองบวชคลองสงสารบวชพลานข้าวสุกบวชนุกตามเพื่อนบวชเหลือในงานบวชขี้ใส่ท่านจัดตำนานไม่เรียนอย่าบวชเลยลูกอ๋อ น่าไม่ย่ออาจารย์นี่ผมแรงกับพี่ๆน้องๆแกบ้านไว้แล้ว ลูกๆหลานๆทำทุกคนว่าเดินไปไหนไอ้ลุงมี่ลุงทองคราวนี้ผมบอกว่าผมไปบวช ซึ่งอันนี้ผู้ใหญ่บ้านนั่นก็ว่าอย่าไปบวชเลยอันนี้มีพอล่วงบวชได้ไหมพอเดินไม่รู้นั่งชื่อ ซึ่งอันนี้ผมยังตาไปแล้วผมได้บวชอยู่แล้วเพราะผมเด็กเส้น ตามใจเด็กเส้นไม่เส้นอาจารย์ไม่บวชไม่ก็ไม่รู้หนังสือไม่มีผลประโยชน์ต่อวัดวาอารามไม่เอากัน บวชเข้ามาแล้วแต่ทำไมวัดวาเสื่อมเสียหายไม่เอา ธรรมะพระพุทธเจ้าดีวัดวาอารามดีแต่คนที่เข้ามาปฏิบัติมันทำให้ไม่ถูกต้องฮะมันทำให้สื่อเสียงเสื่อมเสียไปตลกกลับไปตามไม่บวชให้อ๋อ หน้าใบย่อจ้า มันไล่กูแต่ตัวเดียวมันไม่บวช กว่าผ้าเรากลับไปถึงลูกๆหลานตามโดลุงทองมาวอนแดงเปลบมาแล้วที่อะไรกูตีบเด็กได้กูแทงเอาเรื่องมันนะ อ๋อ ไม่ได้ลูกเอ้ยอย่ามาบวชเลยอ๋อหน้าใบย่อจะบวชจะไม่ได้บวชไม่ได้ฉันก็ลง ไปบวชใครอื่นกันไอ้บวช รู้ว่า ว่าอุดเขา ทำเรื่อง นี่กลับไปถึงบ้าน ลูกหลานพอตายโหงเมื่อกูมันได้บวชบัตรซี่เขา กูว่ายอมมันกูบวชนั่นแหละ แล้วบวชเอาเพื่อกูบวชเอาเองกูนี่ แล้ววอนนะ มันพาใจยอมแต่น้อยอ่ะ นู่นที่เขาตอนนุ่นอยู่นู่นอ๋ออันนั้นวอนอ๋อตอนนุ่นมันจะได้เรียกเน้นนุ่นที่อ๋อนุ่นตาเอามาเอาใส่กูก็ได้เรียกพอฐานมี แต่บางที่บวชได้เป็นพระมหาก็เรียกมหามีแล้วไม่ดีว่าไป บาอยู่พันนั้น อย่าบวชบวชแต่จะใครว่าพื้อ เอาวอนนั้นมาอมทันทีแล้วกูเป็นพระทันทีเพราะว่าลานอยู่แล้ว ไม่ปรากฏผมฮ่าฮ่า ฮะ ฮะ เหรอ เอาแล้วจริงไง บวชได้บวชได้ไง ไง กูไม่ยอมไหม ไม่ได้ไหมกูบวชตั้งแต่ใครว่าเพื่อ มาเร็วกูต้องให้เรียบร้อยกูต้องการได้กูต้องไว้จนได้ ไอ้ยะ โอ้เว้ย ว่าลานกระบวนนั้นจัดข้าวกันเว้งมึงนะโอ้ยายแรงมึงอย่าแรงมึงแล้วก็ปลาหยัดเมมโอ้ เคลือเดียน นี่ต่อเดียวมึงต้องบวชกัน บวชเพื่อไม่เลยแต่สมมติว่ากูเป็นพ่อหลวงไปแล้วไปถึงบ้านถึงอันนี้ชาวบ้านเขาถามว่า ใครบวชให้ลุงมีถึงอันนี้มือจะพูดว่าไอ้มีบวชเอาเองกูบัตรที่คนกูแต่ถ้าว่าเราบวชเอาเองทั้งสองคนใครก็ไม่ดีกว่าเคยกัน เพราะฉะนั้นปลาเข่งเดียวไม่นักตัวไม่นักมดต่างเข่งแล้วไปบวชไอ้ทองไม่บวชยัดมากูตีสวดแต่ต่อเดียวมึง ให้ดินแดงเป็นเจ้าภาพ มันกูขาดสวด2 บาทนี่ แล้วบวชเพื่อหัวรอกโลแล้วก็โกนเลยโกนอะไรไม่มีนะ กับปนี้เท้าคลุกกันละต้อนโอ้ จัดมันไม่ใช่หมูสั่งนี่ บวชมึงทำไมบวชมึงกูทุบโอ้ แล้วบวชเพื่อหัวรอกกับปนี้ถ้ากูมีความคิดแล้วทำเพื่อ มึงไปเอาบาตรแต่ใต้ต้นกุดนั่นบาตรรายหน่อยนะมาครอบหัวมึงเขา เอามาครอบหัวเล่เป็นหัวลาน ไม่รู้จูไหมต้องคมเข้าไปเลย แล้วถึงวอนนะวอนนวดแต่ตอนเปล่าแต่คนเปล่าแต่ก็ตอนเปล่าอันนั้น หลูมันก็ไม่ได้ทำเพื่อ เดี๋ยวนุ่งเก่งในไม่ปลาแม่มันนุ่งเก่งในเรา มันจะเดินหัวบงโลต่ำใจมันเลย ร้อยเลยไปบัวได้ต้องทำมันกูว่าตามไม่ทำจะมาอ่อยบิดเลยไปอ๋อเลอะแล้ว ยุ่งแล้วกูเลย <laughs> รู้อะไร น่าเละแล้ว เละร่มบาดขึ้นไปตั้งอยู่อย่างแม่มันบุ้งดังนักเรียนนะ หมาต้านจึงพอร่องทองกูใจ ถึงนี้บวชอยู่ไหนกันล่ะ อยู่นี่ไม่ได้เลยชาวบ้านหลักชุดกุดเจอ พอล่วงกับไกเกลียดอยู่แล้วแล้วไปไหนอ่ะ ตูดงเลยเอา คำก็ในนอนนั้นปักรถเขาเลยเอาอะไรทำรถอ่ะทางเปล่าเอ้า แล้วคนตอกกับกำรัวเลยไอ้ยะ ไปปักรถตรงไหนคนมากมากกับเราอยู่อันนั้นแหละกินนะชาวบ้านมั่งบางทีเรายอบบอกเบอร์ นั่น ถ้าโตก็จะมันอยู่ได้เป็นเดือนแหละ ถ้าพิษอ่ะนี่เรียกว่าลุงเลย อยู่ให้เขาตุบปลาจะใช่อ่ะ <laughs> ชาติบ้าจัง แต่เขาว่านิมนต์ไปชั้นข้าวล่ะก็พอยเลยกินนิมนต์ พอได้ชั้นข้าวเสร็จให้ชัยยันโตให้พรทำทุกเลย ไอ้หว่าดมดมมานี่ เห็นได้ก็หว่านั่นก็หนังไอ้รอกันชมอีครับอ้าว เปรตอยู่พนัน อันนี้พอฉันเสร็จก็ลงมือตั้งนะโมเลย นั่นทำว่ามึงตั้งนะโมเลยที่ บายบาย <coughs> ให้เลยเราพระคอนเสิร์ตนี่ <coughs> จ้ะ โยมจ้ะพระมาแล้วจ้า โยมจ้าพระมาแล้วจ้านะโมตัสสะภะคะวะโต ขี้หกตะละละขี้หกตะละละ ขี้หกเบเบอาย ปลาเปรตไรมันจะ <laughs> ปลาเบิดปลาเบิด แควนจ๋าพระมาแล้วจ้า แควนจ๋าพระมาแล้วจ้านะโมตัสสะมาทับเบเบ เบเบขี้หกตะละละอาย ไอ้ไรมัน ซึ่งอันนี้เราเอาดนตรีมาประกอบเข้ากันเลยตรง อะไรเอาดนตรีมาประกอบเข้ากันแล้วคนตรงเต็มวัด โดยเฉพาะวัยรุ่นมาดิ้นกันนะ จริงเว้ย เราทำไม่คิดไม่ทำไม่มันตักทิ้งหวาก้องเก่าๆเราเหลือกันมัด เราเปิดคอนเสิร์ตขึ้นเลย ถือกลองเบสกีตาร์กันสักชุด ไปบ้านนั่งชานั่งบัญชาลูกมี่ไปใส่ไปข้อคลองร้านบ่าวกูนี่นั่งบัญชาลูกมี่อัน ดังเลยลืมก็เร็ว ตั้งอันนี้ถ้าไปคอนกับบ้านนั่งสุนทรในลูกมี่ในข่าวกูเพื่อ นั่งสุนทรนั่นนั่งสุนทรในลูกมี่เจ้ากล้องโรงคอนเสิร์ตนี่แหละ อ๋อเล่นดีไปข้อกลองมั่งไปข้อเบสกีตาร์มันมาแล้วถึงกับพลประจบวชไปบ้านนั่งธีรวุฒิ อ๋อนั่งธีรวุฒิไอ้น้องเนื้อเนอะไปข้อกีตาร์ไปข้อเพลงไม่มัน เราวัยรุ่นต้องเต็มวัด โยมจ้าพระมาแล้วจ้า โยมจ้าพระมาแล้วจ้านะโมตัสสะปะกะเบเบ มาแล้วจ้า ไอ้ อีนางเอ้ยขี้หกตันละละ ขี้หกเบเบอาย มันน่าขวังเหมือนกัน ของมัน นี่กูจะทำบันนี้ชาวบ้านต้องมากันจังมาวัด ต้องงัดเร็วขี้หกตาดาดา ขี้หกเบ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  อาย กูไปฮัดทำสักพัก พอเราวานี่จะตึงเราขึ้นนะโมเลยนะโม นั่นทำไมมึงขึ้นนะโมที่มึงเล่าอย่างนั้น มันลืมตัวล่ะ ขึ้นนะโมที่ <coughs> ปางนะโม เฮ้ยนะโมใช่ปางกันไปหรอ อย่างแม่มเนี่ยไม้ปางขึ้นต่างน้อยเด้อ โอ้นะ นะโมต้องทำปางไง ปางนะโมกิงสักเค รวมไม่เสร็จทั้งเพอายัมปทันตา ยะตา วะ ขึ้นเสียงเลี่ยมนี่มาเศร้าแต่ว่า ยะถาวาริวหา <laughs> ทำเหมือนพระมุกอีนะ <laughs> จริงๆนะพระเราถ้าต้องหมดมุกอีสักร่องสามวงเหลือสวดกันนุกนะ
นะโมนะ มโนอานังอาโน
เวลาสวดจบอย่างแม่มนแต่พระมุกอี นุกกันจังว่า <laughs> หัวกันเหี่ยวแตกเลย
ยะถาวาริวหา
ยัดแมมสิกาชุกไม้ยิกแมว แมวเล่นขึ้นบนปลายต้นชะโม ลูกสโมหล่นใส่มันหัวพ่อมันหัวโลกหัวเลิน สัพเพ เดียว สีโตขึ้นในเทียมกัน สีโตราโพใบเลินมึงอย่าให้ตรงต่ำๆจ้า ยังแม่มดังมันอืองาน สีโต